สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เด็กๆเล่นซนกันแต่เช้าเลยอะค่ะ ก้องทำงานอยู่ในบ้านนี่คือแบบเอ๊ะอะไรเสียงกุกกักกุกกักเลยรีบออกมาดู พอออกมาดูเนี่ยค่ะ เห็นตามภาพเลยค่ะ ทั้งเล่นออกฝีไม้ลายมือกันสุดยอดเลยค่ะ ดูเดี๋ยวเจ้าน้ำส้มกับน้ำเขียว พี่จุกก็มึนไปนะคะ ดูน้องๆอ่ะเล่นอะไรกัน สุดยอดค่ะ ดูเจ้าน้ำเขียวน้ำส้มไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ นี่ออกลวดลายกันเต็มที่ เจ้าน้ำแดงก็ล่อเพื่อนอยู่ข้างในกล่องค่ะ นั่นไง เนี่ยค่ะ สุดยอด ไอ้เราก็อะไรนะกุกกักกุกกัก สารีบมาดูนะเจ้าน้ำแดง แต่ดูไปอีกทีเขาก็น่ารักอะค่ะ อย่างก้องอยู่บ้านคนเดียวนี่ แฟนไปทำงานอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่มีใคร ก็จะมีเจ้าพวกเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ก้องได้คลายเหงา คลายความฟุ้งซ่านต่างๆนานาได้ เห็นเขาแล้วก็วุ่นวายปวดหัวแทน แต่ก็มีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเข้าไปก็มีความสุขไปกับเขาด้วย เนี่ยค่ะ มึน ความมึน ความแก่น เนี่ยค่ะ เจ้าน้ำแดงไม่ยอมใครเลย เล่นได้ทุกวันนะคะ จะมีช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ ที่เขาจะพักแป๊บนึงก็คือช่วงบ่ายเนี่ยอากาศร้อนและก็จะต่างคนต่างหาที่นอนกันแล้ว พอช่วงเย็นอ่ะเริ่มอีกทีนึง เริ่มมาเล่นกันเหมือนเดิม เจ้าขวัญ พี่ขวัญก็งงอ่ะ จะเข้ามามึนไปดีกว่า บ้านอื่นเป็นเหมือนบ้านก้องไหมคะ วุ่นวายเหลือเกิน ถ้าเขาโตกว่านี้สักนิดหน่อยเหมือนพี่ๆเขาก็ความซนจะสงบลงนิดนึง วันนี้ก้องเสิร์ฟความน่ารัก ความกวน ความมึน ความแก่น ความสุดยอดของเด็กๆ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณค่ะ